แล้วขอกล่าวสวัสดีกันด้วยนะผมเพราะผมไม่ได้เคนแคทเกมมิ่งนะครับอยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Toilet Tower Defense นะครับผมก็เป็น map ที่เปิดมาได้สักพักแล้วเนาะแต่ผมเพิ่งได้มีโอกาสมาได้เล่นนะครับ ก็วันนี้เราจะมาลอง เล่นดูนะผมแต่ซึ่งจริงๆก็เล่นไปได้สักพักแล้วแหละนะครับก็จะดูจากจำนวนเงินแล้วก็ตัว unit ของเราเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็เวลาตีสามผมกับ unit ใหม่ก็เข้ามาพอดีนะครับผมก็ผมก็ขอทำการลองเปิดเลยแล้วกัน เดี๋ยวทำไมชื่อเป็น bug อย่างนั้นล่ะ อืมแปลกแฮะเดี๋ยวดูในนี้สิอืมตัวที่เราได้มาก็คือเล้งคาเมล่านะผมก็ไม่แน่ใจว่าจะโหดขนาดไหนนะครับแล้วก็ยังไงเดี๋ยวเราไปลองดูใน map กันนะครับ <laughs> สวัสดีเพื่อนทำไมทำผมปิดหน้ากันล่ะ แหมมารออยู่คนเดียวเลยนะมาเดี๋ยวเราไปเล่นกับนายด้วยนะ โอเคเราเข้า map มาแล้วนะฮะก็เดี๋ยวดูซิเพื่อนจะวางตัวอะไร อ๋อ Camera Spider ป่ะตัวนี้อ่า <coughs> ใช่แล้ว Camera Spider เดี๋ยวผมวางเป็นเล้ง Cameraman ดีกว่า นะครับไหนเดี๋ยวซิเขาจะถืออะไรในการต่อสู้ อืมวางตรง ตรงตรงตรง ตรงนี้แล้วกัน อ๋อเขาถือเป็น เอ็ม สิบหก นี่เอง อืม stat ก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> สำหรับผมนะ วางเป็นอ่า Speaker ครับ Speaker เฮลิคอปเตอร์เพิ่มเติมแล้วกันนะครับ เอามาลองสักหน่อยว่า ไอ้นี่หัวขนาดไหน อัปเกรดยังไม่ได้นะครับ <laughs> ตังค์ยังไม่มี นะอันนี้เดี๋ยวกด auto skip ไปก่อนอ่ะ เอาจริงถ้าผมมาเล่นคนเดียวนี่ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่านะเพราะว่าตอนที่ผมเล่นตอนแรกก็กว่าจะผ่านนี่ก็ โอ้โหลากเลือดอยู่เหมือนกันนะตัวละครที่มันให้มาตอนแรก อืมตังค์น่าจะพออัพแล้วนะครับไหนสิโอเคอัพ อืมก็ยิงเร็วขึ้นนิดนึงครับแล้วก็ damage บวกขึ้นมาห้าสิบนะครับผม มันก็เลยอยากไกลนิดนึง ก็ ดีแล้วมั้ง <laughs> น่าจะนะครับ wave ที่ห้า wave ที่หกก็เริ่มแล้วเนาะก็มัน skip นะครับก็เดี๋ยวมา รออัพกันดีกว่านะครับว่ามันจะดีไหมอยากดูว่ามันจะแรงขึ้นขนาดแรงขึ้นอีกนิดนึง แต่มัน damage มันลดนะครับอืมแต่มันยิงเร็วขึ้นนะครับดูโอ้โห แต่ก็อืม วาง car camera ไว้เพิ่มด้วย <laughs> กันเหนียวไว้สักหน่อยนะเดี๋ยวเอาเป็นสักจุดแล้วกันประมาณนี้ เอ้ยไม่เอาเดี๋ยว <laughs> เอามาอัพก่อนเอามาอัพ Speaker เฮลิคอปเตอร์นะเพราะว่าน่าจะช่วย damage ได้อยู่ โอ้โหเพิ่งมาเห็นของเพื่อนนะผม Camera Spider โหดครับโหดมากๆโอ้ทำเอา unit ที่ผมจะวางต่อไปแบบ กระจอกไปเลย <laughs> จาก car Speaker นะตอนแรกที่เป็น car camera นะ วางไว้ก่อน โอ้โห ตัวของเขาดีมากเลยอ่ะไอ้เจ้า อ่า Camera Spider ครับ หลังจากที่ผ่านไปได้สักพักหนึ่งตอนนี้ก็ wave ที่สิบหก สิบเจ็ดแล้วเนาะผมก็วางตัวละครเพิ่มไปบางส่วนนะครับ ก็ ใช้คำว่าก็ยังคงเกาะเพื่อนอยู่ดีนะ <laughs> แต่ก็ศัตรูก็ยังไม่ผ่านตรงนี้นะครับผมก็ยังอยู่ตรงจุดนี้อยู่เนาะ เข้าสู่ wave ที่ยี่สิบแล้วนะครับก็ ยังคงสู้ง่ายอยู่นะครับตอนนี้ยังไม่เจอบอสนะเรารอดูก่อนว่าบอสเราจะไหวไหมเดี๋ยววางเพิ่มไปอีกสักตัวได้ไหมเอ่ยน่าจะได้อัพเนียบได้ครับอัพขึ้นมานะครับ ก็เพื่อนเขาลงแค่ตัวเดียวเองอะ <laughs> โหแบบลงตัวเดียวแบบ กินเรียบครับด้วยระยะด้วยอะไรด้วยด้วย damage ด้วยด้วยอัตราการยิงก็คือโหดสุดๆไปแล้วของเพื่อนเราเมื่อเทียบกับของผม <laughs> อ้าวบอสมาแล้วฮะดูครับจะไหวไหมสองคนแต่เออ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนี่คือจบแล้ว <laughs> นี่คือจบแล้วเนี่ย <laughs> เพื่อนของนายจะ โอ พี ไปไหนเนี่ย ไม่ให้เราเล่นเลยอ่ะ โอ้โหของเพื่อน โคตรโกงฮะ <laughs> ไม่ได้นะฮะผมว่าผมต้องทำอะไรทุกอย่างนะครับผมเพื่อที่จะ เก่งเหมือนเขาบ้างนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาทำการ <laughs> เติมซื้อกันนะ เอาเป็นแพ็ค อ่านี่แล้วกัน พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux ครับอ่า อืมเหลือหกร้อยไปครับ <laughs> Robux ของผมไม่ได้ เออไปเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux ผมไปเรียบร้อยแล้วฮะ <laughs> ยังไงก็ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับมาเปิดเลย จะไม่ต้องเลครับ ฟองแรก ไป อ่า Science Cameraman นะครับผมนักวิทยาศาสตร์เนาะตัวที่สองไป อ่า Laser Science Cameraman ครับผมอืมไปตัวต่อไปขอดีๆหน่อย ก็ยังเป็น Science Camera อยู่นะ หลังจากที่เปิดแล้วนะฮะโหก็ ตามนี้เลยครับ ก็เกลืออยู่พอสมควรนะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปลองกันใน map ดีกว่าครับว่าสองตัวนี้ที่ได้มาใหม่นั้นจะโกงขนาดไหนนะเดี๋ยวลบตัวบางตัวออกก่อนเนาะโอเคครับเดี๋ยวไปเจอใน map เลยทำไมไม่มีใครมาด้วยมาไหมเพื่อนโอเคมีคนมาแล้วครับโอเคมาแล้วหนึ่งครับผมไอ้เพื่อนตรงนั้นอะมาไหมเพื่อน มาเปล่า เออโดดโดดโดดโอเคโอเคอ่ามาแล้วครับไอ้คนเปล่าโอเคมาอีกคนแล้วครับอีกคนหนึ่งมาไหม เพื่อนมาเปล่าออกไม่มาครับเพื่อนโอเคครับมาเอาเอานั้นออกไปแล้วครับมาแล้วโอเคมาเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว เจ้าหมา เดี๋ยวทำไมเพื่อนเป็นหมาวะ วัดเพื่อน ทำไมเพื่อนเป็นหมาแล้วเพื่อน <laughs> ทีมผมมี หมาอยู่ในทีม <laughs> โอ้โหตัวที่เขาวางครับ โอ้โห เนี่ยเราเอาเป็นเล้ง Cyan Camera ของเราวางไปก่อนเลยครับอยากรู้ดูประสิทธิภาพของเขานะนี่ ปืนของนักวิทยาศาสตร์คาเมล่านะครับกด skip ไปเลยโอ้โหแต่ดูเพื่อนวางตัวครับ ตัวโกงอีกแล้วอ่ะเป็น Camera Spider อีกแล้วอะครับโอ้ ผมว่าเดี๋ยวผมลองวาง Cyan Camera ก่อนนะครับ <coughs> ก็อ๋อเป็นตัวปั๊มตังนี่เองอืมได้เป็นราวๆเนาะ อัพก็ยังอัพไม่ได้ครับที่เฮียสามร้อย อืมสักสามตัวก่อนแล้วกันอ่ะสี่ไปเลย ตังเราเหลืออยู่ครับสี่ตัวครับรอบหน้าจะได้ประมาณสองร้อยนะครับ อืมก็ นี่ครับได้แล้ว นี่ไงสองร้อยครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะเพื่อนเอา ที วี แมนกับเล้ง ที วี แมนมาตั้งเดี๋ยว <laughs> นาย มีของพวกนี้ได้ยังไงกันโอ้น่าจะเล่นมานานแล้วนะฮะโอ้เสียอยากได้บางจังเลยเดี๋ยวรอมาเดี๋ยวผมว่าผมน่าจะซื้อนะฮะ เอ๊ะเดี๋ยวทำไมมันเอ่อจะหลุดไหมเนี่ยเพื่อน เฮ้ยตัวอะไรอะ <laughs> เพื่อน เพื่อนวางตัว อะไรอะเพื่อน อ่าครับเขาเอาตัวมาช่วยวางเพิ่ม damage แล้วนะ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่าครับโอ้โหจะหลุดแล้วครับหลุดไปแล้วครับเอาโอ้โหเพื่อนกูวางเลี้ยงทีวีแมนน้องอีกตัวหนึ่งโอ้โห น่าจะน่าจะรอดอยู่เลยครับ <laughs> น่าจะนะฮะโอเคผ่านไปได้ด้วยดีครับผม เดี๋ยวอัปเกรดสักหน่อยแล้วกันอืมนี่ครับอัพอีกอ่าโอเค น่าจะ พอไหวบ้างนะครับเพราะว่าเพื่อนเอาตัวละครมาวางเพิ่มเนาะ อ๋อเจ้าตัวนี้คือ Jetpack Camera Man ครับผมโอ้โหดู damage ดิ สองพัน โอ้เพื่อนนายทำตัว Robux เรา กระจอกไปเลยอะเพื่อน <laughs> โอ้ ตอนนี้ก็เป็น wave ที่สิบสองนะครับดูจาก การที่เพื่อนเราไปตั้งไว้ข้างหน้านะผมผมเพิ่งตั้งไว้ได้ประมาณ หกตัวนะครับผมอ่ะเดี๋ยวตัวที่เจ็ดไปวางเพิ่มสักหน่อยเอาเป็นประมาณนี้ให้มันยิงโดนสามช่องนะครับประมาณนี้ไปอัพขึ้น ขาตอนนิดนึงรอก่อน นะครับเพื่อนยิงแป๊บเดียวก็ได้ตังค์แล้ว ตอนนี้ โหดกันจริงๆเพื่อนเรา ตอนนี้เข้าสู่เวฟที่สิบเจ็ดแล้วนะฮะก็ตามภาพครับ <laughs> เพื่อนตั้งแบบโอ้โหสุดๆไปเลยครับผมก็ได้แค่ Cyan Camera เนี่ยที่ตั้งไว้เอาเงินนะก็เพื่อนก็น่าจะได้อานิสงส์จากเราด้วยเรื่องเงินด้วยนะก็เลยตั้งขนาดนั้นนะครับ ตอนนี้ก็ยี่สิบแล้วครับผมก็ มาดูกันว่า บอสในจำนวนผู้เล่นสี่คนนั้นจะ โหดขนาดไหนแต่ผมว่าน่าจะ ผ่านเราไปไม่ได้หรอกนะดูจากการตั้งของเพื่อนแล้วอ่ะผมตั้งเพิ่มไม่ได้แล้วโอเคไม่เป็นไรฮะ อืมบอสมาแล้วครับผมมาดูซิโอ้โห โอ้โหเลือดแสนห้า แต่ ตายไปแล้วครับ ตายไปแล้วครับบอส โอ้เพื่อนจะโหดกันไปไหนเนี่ย โอ้ตัว Robux ผมสู้เขาไม่ได้จริงๆฮะก็ตามที่เห็นครับผมก็คนที่เล่นมาก่อนก็ยังคงโหดกว่าอยู่ดีนะครับผมถึงเราจะเติม Robux สู้นะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะผมก็กันเอาไว้เผื่อทุกคนคิดถึงผมกันนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะผมกับ อ่า Toilet Tower Defense ผมยังไงก็คลิปนี้ก็ถูกใจกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับยังไงก็บ๊ายบายครับ